I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
ครับสวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ในรายการ GamevenomTV หรือ GamevenomTV นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับคุณฟุกครับเอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณอย่าไปต่อยซอมบี้เล่นสิครับอืม ต่อยด้วยโอ้ยนี่ก็ part ที่สองแล้วนะครับ อืม เก็บปืนเก็บปืน อืมเฮ้ยอย่า
ฉันคือเทพเจ้าที่ชอบใจ
ด่านอะไรวะเนี่ย
มันคือเทพเจ้าปืนชั้น
อุ้ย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 โหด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 
เรือแล้ว
เออคุณจะมาว่ายน้ำอีกแล้วเหรอ อ่ะ
เฮ้ยว่ายน้ำที่ชวนชื่น
<laughs>
มีเคสลูกซองอ่ะเนี่ย
อุ้ยมีแซนด์วิชด้วยเอ้ยใช่เปล่าวะขนมปัง
ไอบอลมีคนตายข้างใน
ไหนวะ
เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
เออวะ ทำไมหลุมมันขุดสลึกเลย ตอนนี้เราเจอยายคนหนึ่งฮะเราจะฆ่าเขาครับ ยิงมันไปเลยครับไม่ต้องกลัวฮะ
เฮ้ยทำไมแม่งอึดจัง
ค่ะ
จุงเบอร์
ปูง
เฮ้ย โง่มากอืด
แมบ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 ฟุกกุก ตุ่ม โอ้เขามีขวานแล้ว
ไหน กูเก็บแม็กลูกซองก่อน เฮ้ยไม่แม็กไอ้นี่ตั้งยี่สิบว่ะ
ยาเยอะนะเนี่ยตอนนี้
เออเข้าทำไม
เฮ้ยมาจากไหน เฮ้ยคุณไปไหนเนี่ยเดินต่อหน้าผมเลยเหรอ เฮ้ยอือหืออือหืออือหือ เฮ้ย ลื่นล้มอุ้ยลื่นล้มหัวแตก เฮ้ยคุณลื่นล้มอ้าวยัง ลื่นล้มอุ้ยหัวแตก
บอล กูจะตายแล้ว
ลื่นล้มเออหัวฟาดพื้น
เลือดจะเต็ม
ลื่นล้มแหลก ไม่เลยละ
ซองนั้นหนึ่งนะก็เหลือเฟือ
อืมเฮ้ย เพื่อน เอาลื่นล้มเหรอ
อ้าว กูดูมันตายบอล
<laughs> เพื่อนกันเพื่อนกัน เออโอ้ยคุณทำหน้ายิ้มแย้มเลยดิ คุณด้วยครับเพื่อนกันอ่ะ <laughs> อืม อาย ผมอาจจะมีอาการหลุดบ้างนะเพราะสกายข้างนอกเพราะผมผมผมเมาส์ผมชอบมันเลื่อนไปกดเองอะเลยต้องทำการตัดคลิปบ่อยๆนะขออภัยด้วยนะครับ อุ้ย
จริงเหรอบอล
เออ อืม อุ้ยตรงนี้มีระเบิด มา โดน แก
ดีครับดีครับดีครับ ดีครับดีครับดีครับ
อืมตาย พวกนี้ <laughs> เอาตอนนี้ผมตายแล้วนะแล้วไอ้พวกซอมบี้มันก็มากินเนื้อผมอะ เอ้ยเออคุณเยี่ยมมาก <laughs> เอา
ไอบอล ตาย
<laughs>
ไอบอลเห็นตัวกูไหม
ไม่เห็น มันอยู่ที่ศพตัวเขา ที่ศพเขามีระเบิดไฟอยู่อันนึงอะ
เกิดแล้ว เก็บมาทำไงต่ออ้าวระเบิดไฟอยู่ไหนไอบอลเห็นตัวกูยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตะพอ
<laughs>
ตาย ไม่ ไปทำไมไม่ได้ อ้าวไม่มีกระสุน
งา
กระสุนกระสุนมันเยอะกว่า
แงแงแงฟุกรีบฆ่าซอมบี้ให้หมด
เออ
โอ้ย
เนี่ยอันนี้อันนี้แม็กเรายังมากกว่าเยอะ
เดี๋ยวคราวหน้าเรามา cast Counter กันนะครับ
ครับผม
อ้าว
รอก่อนนะครับซอมบี้ไปไหนหมด
มันติดอยู่ที่ไหนหรือเปล่า
ไอบอล
ฮะ
อัพโหลดใหม่ไหมฮะ
ฮะ
ซอมบี้ไปไหนหมด
มันติดอยู่ที่ไหนบ้างวะ
ไม่รู้ว่ากูโดนเคลียร์น่ะ
เดินเดินให้ทุกที่ นั่นไงนั่นไงตัวนึงตัวนึง
เดี๋ยวจะแล้ว อือ แล้วไงต่อ
เออจบแล้วจบแล้วเดี๋ยวเขาเกิดแล้ว
วิโคโลวิโคโล เอ็งเห็นศพเองไหม
ฮะ มาเกิดละ โอ้ยซอมบี้ นั่งปืนอยู่ไหนอะ
เชื่อเลยดีจะฉับกับ
แอนโชวิตช็อตกัน นี่ไง สู้เหรอ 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 สู้เหรอ
จะโตนี่ไปบอลเจอกับกันแล้วไหม
สู้เหรอ สู้เหรอ
ไอบอลไอบอลขวาไอ้ซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยติดติดติด อ้าวกระสุนปืนก็หมด เหลืออย่างเดียวเหรอวะ ปุ๊กระระวัง วาย <laughs> ควางระเบิดไม่เป็นนะโทษดี พอดีผมเป็นคนไม่ชอบขว้างนะ อู้ เฮ้ยเธอ เลื่อนล้มเอา เลื่อนล้มอุ้ยอุ้ยอุ้ยโหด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 
โหด
เก็บยาเก็บยา
Can you be my shotgun?
ฟุกยังมีขวานอันนึงอ่ะ โอ้ย มาแล้ว ชาวล็อก ตำรวจ คุณทำหน้าที่ไม่ดีเข้าใจไหม คุณอะ
ไอ้บอลทำหน้าที่ไม่ดีผมทำมาติดเชื้อ
อ้าว อืม เอออุ้ยหัวหลุด
แหวะหัวแหลกเลยนะเพื่อน
มาแล้ว
พี่โมฮอค
ไม่ใช่ส่งมุมโมฮอคเหรอ
โมฮอคพี่โมฮอคพี่โมฮอค
เออ
พี่โมฮอคพี่โมฮอค ไอ้แกไอ้บอลจะ cast ถึง part ที่อะไรเกมนะ
เกมนี้เรื่อยๆครับ
โอเคครับผมจะเล่นด้วย อือ
เอาพ่นเหรอพ่นเหรอ พ่นเหรอ พ่นเหรอเฮ้ย หัดพ่นเหรอ หัดพ่นเหรอเฮ้ย เฮ้ย หัดพ่นเหรอ หัดพ่นเหรอเอ้ยอ่ะ สับ อู้ คุณนี่กินอะไรไม่ล้างปากเลยนะ ลื่นล้ม ฟัว ฟัวแอะ วู้
ไอ้บอลมันฟันกู
ลื่นล้ม อยู่ไหนอะ
ไอ้บอลไอ้บอล
ฮะ
มึงฟันกู
ไหน
มึงรู้ตัวไหมที่มึงฟันกินมึงฟันกู
ค่ะ จู้
อ่า
ขวานประจันบานขวานประจันบานขวานประจันบาน ขวานประจันบานเอาดึงตูดขวานประจันบานขวานประจันบาน เฮ้ยมีแมกนัม ไม่เราต้องใช้ขวาน
เนี่ย อ่ะมันตกมาจากข้างบนนี่แหละ
ขวานประจันบานขวานประจัน
เมื่อกี้ไม่ได้เก็บแก้ว
บานอู้ขวานประจันบานอ้าว
ไม่เนี่ย ก็หายแล้วหายแล้ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยอ้าว มันตีเองอะ
ไปตีเองบอล
เปล่าเปล่า ขวานประจันบานขวานประจันบาน ขวานประจันบานขวานประจันบานขวานประจันบาน บาน บาน
แพ้มันไม่ได้เล่นนานเลย
บาน ขวานประจันบาน
ฮะ
ฮะ
ไม่เอาเล่นเองหน่อยนึง มันยังเล่นไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลย ไม่ใช่ตอนนี้
ขวานประจันบาน
เอา
ขวานประจันบาน ขวานประจัน
คือเราเล่นยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยแต่เราไปเล่นอีกอะ
บาน
ก็ได้ไม่ใช่ตอนนี้
เฮ้ยเถียงอะไรกันครับ
เนี่ยมึงรู้แป๊บเดียวน้องกูจะเล่น
ขวานประจันบาน ขวานประจันบานขวานประจันบานอุ้ยอุ้ยอุ้ยโหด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  ตูม ฟุก
จัด ไม่เล่นนะ
สิบนาทีเนี่ย
เออ
อุ้ย
ล้มล้มล้ม เดี๋ยวเอ้าทำไมเดินไม่ได้วะ
เอา ฟุกเราจะช่วยนายเอง
อุ้ยบอลตายแล้ว
ฟุกกด ฟุกกด อี เอส ซี ดิ
ทำไม
กด อี เอส ซี
แล้วไง
อ่าได้ละได้ละ ขอนประจันบาน โอ้ยเป็นหนึ่งเมื่อย เอ้า ตายโดนตุ๋ย
เฮ้ยเออ
<laughs>
ไอ้บอล
อะไร
จบคลิปนี้กูให้น้องกูเล่นแค่หนึ่งชั่วโมง
อ่า
ให้น้องหนึ่งชั่วโมงพอหนึ่งชั่วโมงพอไม่ให้เล่นอีกนะ ไอ้บอลมึงมึงจะแคสถึงไหนกี่ทุ่ม
ไม่รู้
เฮ้ยแต่มึงแคสดึกๆหน่อยได้ไหม
บัวขาวบัวขาวอุ้ย
ไอ้บอล
ให้ดึกๆเลยเหรอ
เออถึงไอ้มึงแคสถึงดึกๆได้ไหม
กี่โมง
เออแต่ขอดึกๆหน่อยมึงแคสถึงดึกๆหน่อยไหม
กี่โมงอะ บัวขาวด้วยรู้จักบัวขาวไหมบัวขาวบัวขาว บัวขาวรู้จักบัวขาวป่ะ บัวขาวรู้จักไหมรู้จักไหม
ไอ้บอลได้เปล่า
รู้จักไหม อ้าว
ไอ้บอลฟังก่อน
อะไรนะ
มึงแคสถึงตอนดึกๆหน่อยได้ไหม
อืม
โอเค
บัวขาวรู้จักไหมรู้จักไหมบัวขาวรู้จักไหม
ขาวอ่ะพี่ออนตรงนู้นอ่ะ
โอ้ยตกใจ <laughs> ขวัญประจันบานของข้าอยู่ไหนอยู่กับแกสินนะ
บอลบอลบอลแคสฉันได้กี่ได้
สินนะ สินนะขโมยขโมยเหรอ อู้ ขโมยเหรอ
ถามว่า
ขโมยเหรออุ้ยอ้าว
ถามว่า
อ่ะครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับบายครับ